จอมพลป.พิบูลสงครามกับมีดหมอหลวงพ่อเดิม หลังจากที่หลวงพิบูลตำแหน่งในขณะนั้นถูกนายลีไล่ล่าเอาชีวิตแต่แคล้วคลาดไปได้ ทางนายทหารคนสนิทได้ปรารภกับท่านว่าท่านมีชีวิตอยู่ในระหว่างความเป็นความตายเสมอ อย่ากระนั้นเลยจะต้องหาเครื่องรางที่มีอานุภาพสูงมาให้กับท่านไว้ติดตัว ในที่สุดก็ตกลงกันว่าจะไปขอให้หลวงพ่อเดิมบรรจุมีดหมอสามกษัตริย์ให้กับท่าน มาถึงตอนนี้ก็คิดว่าท่านต้องออกทำงานเป็นประจำมีดหมอที่จะให้กับท่านนั้นต้องมีขนาดเล็กสามารถที่จะใส่กระเป๋าได้สะดวก นายทหารคนสนิทของหลวงพิบูลได้เดินทางไปยังวัดหนองโพทำการติดต่อกับกรรมการวัดเพื่อสั่งทำมีดหมอสามกษัตริย์ ทางกรรมการวัดก็ได้บอกระเบียบว่าต้องสั่งทำและวางเงินไว้หนึ่งช่าง เงินหนึ่งช่างก็เท่ากับแปดสิบบาทในสมัยนี้ ซึ่งสมัยนั้นเงินหนึ่งช่างมากมายเหลือเกินเพราะข้าวเปลือกราคาเกวียนละยี่สิบแปดบาทเท่านั้นเองเรื่องขนาดมีดทว่ามีดที่ทางวัดมีนั้นขนาดใหญ่แม้จะเป็นขนาดปากกาก็ยังไม่เหมาะ จึงได้ปรึกษาให้ตีมีดขนาดจิ๋วที่เรียกว่ามีดสาริกาขึ้นมาเป็นแบบพิเศษคือรวมปลอกแล้วขนาดสองนิ้วกว่าๆสำหรับที่กันนั้นขอให้ใช้แผ่นทองคำรีดเพื่อลงอักขระสอดกำกับเอาไว้ หลังจากที่ทำการตกลงกันเรียบร้อยแล้วทางวัดก็นัดอีกสองเดือนให้มารับเอามีดได้ มีดเล่มนี้เดินลายเป็นทองนาคเงินอย่างสวยงาม และแผ่นตะกรุดทองคำที่ลงอักขระนั้นได้สอดไว้และส่วนที่โผล่ขึ้นมาตีพับไว้นอกกันอย่างสวยงามช่างทำสุดฝีมือเพราะทางผู้สั่งบอกไว้ว่าจะทำไปให้หลวงพิบูลสงคราม หลวงพ่อเดิมท่านก็ปลุกเสกให้อย่างเต็มที่ เมื่อเสร็จแล้วก็นำกลับมากรุงเทพและมอบให้กับท่าน ท่านรับมาด้วยความพอใจมาก เพราะฝีมือการทำละเอียดสวยงามและมีขนาดเล็กท่านให้คนเย็บผ้ากำมะหยี่หุ้มไว้มีปากรูดเปิดปิดเวลาท่านจะออกจากบ้านก็จะใช้เข็มกลัดติดไว้ในกระเป๋าเสื้อด้านซ้ายตลอด จะขอเอ่ยถึงนายลีขอสงวนนามสกุลนะครับนายลีเป็นคนขุขันธ์เคยรับราชการทหารเมื่อปลดประจำการได้เข้ามาเป็นคนสวนของบิดาหลวงพิบูล และต่อมาได้เข้ามาเป็นคนรับใช้ในบ้านของหลวงพิบูล ท่านรักใคร่และเมตตามากเพราะถือเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงและประกอบกับขณะนั้นท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ศัตรูทางการเมืองมีมาก จึงต้องหาคนที่ไว้ใจมาขับรถ จึงได้ให้นายลีมาขับรถส่วนตัวให้เงินเดือนไม่รวมเบี้ยเลี้ยงพิเศษเดือนละยี่สิบห้าบาททั้งยังได้จัดพิธีแต่งงานให้เป็นฝั่งเป็นฝาอีกด้วย แต่อยู่ดีๆนายลีก็หายออกจากบ้านไปโดยไม่มีร่องรอย หลวงพี่บุญก็ร้อนใจแต่คิดว่าคงไปเยี่ยมบ้าน ในที่สุดนายลีก็กลับมาท่านจึงเรียกไปสอบถาม นายลีได้ตอบท่านไปว่า ผมไปเที่ยวภูเขาทอง แล้วก็เพลินไปกับเพื่อนคนบ้านเดียวกัน จากวันนั้นมานายลีเปลี่ยนไปเป็นคนละคน กินเหล้าจนเมาไม้ทุกวัน และมีอาการเหม่อลอยอีกด้วย แต่ท่านก็ไม่ได้ใส่ใจคงไปไหนมาไหนกับนายลีเหมือนเดิม จากบันทึกของกรมตำรวจระบุไว้ว่า วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา หลวงพิบูลมีราชการจะต้องไปงานเลี้ยงข้าราชการทหารไปต่างประเทศ จึงได้อาบน้ำเตรียมตัวจะไปงาน ท่านกำลังแต่งตัว ใส่เสื้อแขนยาวเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่กางเกง กำลังหวีผมอยู่หน้ากระจก ในกระเป๋าเสื้อนั้นมีมีดหมอสามกษัตริย์ของหลวงพ่อเดิมกลัดอยู่เรียบร้อย พลันหูได้ยินเสียงแป๊ก จึงหันกลับไปดู ก็เห็นนายลียืนถือปืนจ้องมาที่ท่าน เสียงดังแป๊กที่ได้ยินนั้น ก็คือเสียงเหนี่ยวไกสับลงบนจานท้ายกระสุน แต่อัศจรรย์กระสุนด้าน หลวงพี่บูลจึงวิ่งสวนนายลีออกนอกห้องไป นายลีก็ไล่กวดยิงไปเรื่อยๆ ในระยะประชันชิด แต่กระสุนกลับไม่ถูกตัวท่าน เหมือนกับมีมือวิเศษมาปัดกระสุนให้เบี่ยงไปทางอื่น หลวงพี่บูลวิ่งไปจนมุมตรงห้องของคุณหญิงละเอียดศรีภรรยา ขณะนั้นคุณหญิงละเอียดอยู่ในห้องพอดี หลวงพี่บูลก็วิ่งเข้าไป โดยมีนายลีไล่ตามเข้ามา ห่างจากหลวงพี่บูลประมาณวากว่า ทูตนรกในมือนายลีถูกเล็งอย่างบรรจงและเหนี่ยวไก ปัง กระสุนไม่ถูกอีกเช่นเคย ทั้งที่ระยะเผาขนขนาดนั้น กระสุนไปถูกกระจกแตกกระจายเกลื่อนห้อง เสียงปืนทำให้ตำรวจที่อารักขาประกอบด้วย สิบตำรวจโทผล สิบตำรวจโทเป็ก จ่าสิบตำรวจทองดี และร้อยตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์วิ่งตาม